ในเมืองคาเปอร์นาอุมที่วุ่นวาย ผู้คนเดินผ่านชายคนหนึ่งโดยไม่สบตา เขานั่งอยู่หลังโต๊ะเก็บภาษี ใส่เสื้อผ้าหรูหรา มีเงินใช้ แต่สายตาของเขาว่างเปล่า เขาชื่อว่ามัทธิว ชายที่คนทั้งเมืองเรียกว่าคนทรยศ เพราะเขาคือคนยิวที่ทำงานให้โรม เก็บภาษีจากพี่น้องร่วมชาติเพื่อเอาไปให้จักรวรรดิ เขาเคยฉลาด เคยขยัน และเคยมีฝัน แต่วันนี้เขาเลือกเงิน และเสียทุกอย่างไปพร้อมกัน ไม่มีเพื่อน ไม่มีศรัทธา ไม่มีใครเชื่อว่าเขาเปลี่ยนได้ จนวันหนึ่ง พระเยซูเดินเข้ามาหาเขา ไม่มีความคาดคิด ไม่มีคำพูดใดๆ ไม่มีข้อแม้ใดๆ มีแค่ประโยคเดียวว่า จงตามเรามา มัทธิวตกใจ เขามองซ้ายมองขวา คิดว่าพระองค์หมายถึงใครสักคนที่อยู่ข้างหลัง แต่พระองค์มองตรงมาที่เขา อย่างคนที่เห็นคุณค่า ก่อนที่จะเห็นประวัติ มัทธิววางปากกา วางเงิน และลุกขึ้นเดินตาม ชีวิตใหม่เริ่มต้นตรงนั้น เขาไม่ได้เปลี่ยนแปลงในวันเดียว แต่เขาเริ่มเห็นตัวเองใหม่ผ่านสายตาของพระเจ้า เขาเงียบ สังเกต จดจำ และสิ่งที่เขาเคยใช้ทำบัญชีภาษี กลายมาเป็นสิ่งที่เขาใช้จดพระกิตติคุณ มัทธิวคือผู้เขียนพระกิตติคุณมัทธิว บันทึกชีวิตของพระเยซูอย่างประณีต เรียงตามเหตุการณ์ เต็มไปด้วยพระดำรัส และคำอุปมา เพื่อให้คนยิวเห็นว่า พระเยซูคือพระเมสสิยาจริงๆ มัทธิวเดินทางประกาศข่าวประเสริฐในแดนไกล บางตำนานบอกว่าเขาถูกแทงจนเสียชีวิตในแอฟริกา แต่ไม่มีใครสามารถทำลายเสียงจากปลายปากกาของเขาได้ บทเรียนจากมัทธิว บางคนเห็นอดีตของคุณ แล้วตัดสินว่าคุณไม่คู่ควร แต่พระเจ้าทรงเห็นอนาคตของคุณ แล้วเดินเข้ามาหาโดยไม่ลังเล